มะพร้าวนะครับผมนู่นเลยครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ จะพาเพื่อนๆมาดู ว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ย เขาแก่เขาอ่อนมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆครับ เรามาดูกันใกล้ๆนะครับ จากภายนอกเนี่ยเราก็เห็นว่า น่าจะแก่แล้วนะครับน่าจะมีเนื้อ แต่ เราจะสังเกตจากรอบๆตรงนี้นะครับถ้าตรงนี้ยังเป็นขาวๆอยู่เยอะๆเนี่ย ก็ยังเนื้อยังน้อยนะครับผม ขาวๆตรงนี้จะต้อง ไม่มีนะครับจะต้องเป็นสีเดียวกับเปลือกนี้นะครับผม ลูกของเขาจะแก่แล้วก็จะเนื้อน่ากินพอดีอย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวเราจะเอาออกมาหนึ่งลูกนะครับ จากหนึ่งทลายนะครับ ทลายนี้ก็ค่อนข้างดกนะครับมีประมาณสิบลูกได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยประมาณสิบลูกนะครับ ก็ ออกเต็มต้นนะครับมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเราปลูกเขาไว้ ได้กินแน่นอนนะครับผม เอาละเดี๋ยวเราจะเอาหนึ่งลูกนะครับ ออกมาปอกดูนะครับว่า เขาแก่เขาอ่อนมีเนื้อมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะ เอาลูกนี้นะครับ แล้วมาปอกดูนะครับว่ามีเนื้อมากน้อยแค่ไหนนะเพื่อนครับ วิธีการดูมะพร้าว แก่หรือมะพร้าวอ่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดกันแล้วก็ดูกันจากตรงนี้เลยนะครับ ยากนิดนึงนะครับเพราะว่า อยู่ลึกหน่อยลูกนี้นะครับ โอเค หลุดออกมาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เราจะดูจากตรงนี้ดูเหมือนว่าเขาแก่นะครับแต่วิธีการดูมะพร้าวเนี่ย เราจะดูจากตรงนี้นะครับถ้าตรงเนี้ยที่รอบเนี้ยขาวๆอย่างนี้นะครับผม ขาวๆแบบนี้นะครับ แสดงว่ายังอ่อนอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญวิธีดูอีกวิธีหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับถ้าไม่นะครับมีความไหม้ดำมาถึงครึ่งหนึ่งเนี่ยแสดงว่า แก่แล้วก็กำลังมีเนื้อกินกำลังพอดีนะครับไม่แก่นะครับไม่แก่มากแต่มีเนื้อกำลังพอดีนะครับผมอย่างไรก็ดีเดี๋ยวเราจะพิสูจน์กันนะครับว่ามะพร้าวลูกเนี้ย เขาจะมีเนื้อมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ปอกดูนะครับ เท่าที่ดูแล้วเนี่ยจากเนื้อเนี่ย เนื้อและเปลือกข้างในยังอ่อนอยู่นะครับ เอาละแต่เราจะ ปอกเพื่อพิสูจน์ให้เห็นกับตานะครับเพื่อนครับ วิธีวิธีนะฮะวิธีการดูมะพร้าว ว่ามีเนื้อกินได้หรือยังนะครับ มะพร้าวเนื้ออ่อนนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอม โอ้โห น้ำกระเด็นเข้าหน้าเลยนะครับ ยังอ่อนนะครับ ลูกนี้ยังอ่อนมาก เพราะว่าเปลือกเขาถ้า แก่อีกนิดเนี่ย เปลือกเขาจะแข็งนะครับ เนี่ยมีดไปถูกนิดเดียว น้ำกระเด็นใส่หน้าเลย ครับ ต้องเอาไว้อีกนะครับโอ้ เป็นมะพร้าวอ่อนมากๆเลยนะครับ เนื้อยังไม่มีเลยนะครับเพื่อนๆครับดูนะครับ น้ำมีแต่เนื้อยังไม่มีนะครับไม่มีเนื้อให้เรารับประทานนะครับ ในลักษณะเนี้ยที่เราบอกเราดู จากตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องให้รอยขาวๆนี่หมดไปนะครับผม ให้เป็นสีเดียวกับเปลือกนี่เลยนะครับ มะพร้าวจึงจะสามารถรับประทานแล้วก็มีเนื้อให้เรารับประทานได้นะครับ ตอนนี้ก็มีแต่น้ำนะครับน้ำก็ยังไม่หวานเท่าที่ควรนะครับผม เพราะฉะนั้นวิธีการดูมะพร้าวนะครับเพื่อนๆครับ ให้เราดู ให้เราวัด จาก เปลือกนะครับผมเนี่ยฮะจากควันจากเปลือกตรงนี้นะครับรอยขาวๆจะต้อง มีน้อยที่สุดนะครับ แล้วจุดตรงนี้นะครับรอยไหม้ดำๆเนี่ยจะต้องเข้ามาประมาณหนึ่ง ครึ่งนึงเลยนะครับเข้าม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 าประมาณครึ่งนึง ถึงจะ มีเนื้อให้เรารับประทานนะครับ ต้นนี้นะครับคือมะพร้าวน้ำหอมนะครับเพื่อนๆครับ จากการพิสูจน์แล้วก็นำลูกมะพร้าวออกมาปอก ให้เห็นนะครับว่ามะพร้าวเนี่ย มีเนื้อพร้อมรับประทานหรือยัง สรุปออกมานะครับก็คือยังไม่มีเนื้อนะครับเพราะฉะนั้น จะต้องรออีกประมาณนะครับ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ มะพร้าวทลายเนี่ยจึงจะมีเนื้อให้เรารับประทานนะครับผม วิธีการดูง่ายๆนะครับ ปลูกไว้เลยครับเพื่อนๆครับ มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำหวาน ได้รับประทานแน่นอนนะครับ ถ้าเราไปซื้อเขากินเนี่ยลูกประมาณสิบห้าบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาท ขึ้นอยู่กับสถานที่นะครับ เราไม่ต้องไปซื้อนะครับปลูกไว้สองปีสามปีได้กินลูกแน่นอนนะครับ จาก พื้นที่ที่เรามีเนี่ยต้นนี้ก็คือหนึ่งต้นที่เราปลูกนะครับสองต้นที่เราปลูกนะครับ ลองปลูกไว้นะครับเพื่อนๆครับได้กินแน่นอนครับผม